สวัสดีค่ะ อยู่กับสาวดั้มซิ่งค่ะ นี่ไม่รู้รถใคร นี่คันนี้นี่ คุ้นๆค่ะ รถดั้มซิ่งดินด่วนโอ้ อ้าว ทำไมเปิดไม่ได้เนาะ ดั้มซิ่งดินด่วนมาเยือนทีมงานเสี่ยเบียร์ค่ะวันนี้ เขาบอกว่าไปเที่ยวมามีของมาฝาก คืออะไรวะ อุ๊ เคสโทรศัพท์ โอ้ บักคุดบักมังคุดหมดเจาะ มังคุดค่ะ ขอบคุณค่ะเน่าหรือเปล่าวะเนี่ย <laughs> เน่าก็กินค่ะของฟรี แล้วเขาบอกว่านี่มีอีกตัวหนึ่งเนี่ย อันนี้ S ไซส์ S ไม่รู้จะใส่ได้ไหม เขาบอกว่าเสื้อเหลือตัวหนึ่งเอามาฝากสอรอวะ หืม
ตอนเราดับเครื่องยัง
ยัง
โอเคครับเดี๋ยวจะไปเทียบเสียงรถสอนอ
อันนี้คือนั่งน้ำตัวนะคะคันนี้ได้เยอะจัดค่ะเป็นรถบริษัทได้ลงแต่ ห้าสิบเที่ยวได้ไหมคะวันนี้คุณ
สี่สิบสามเที่ยว
อืมดินด่วนทำอะไรล่ะ
หมดไปกี่ลิตรแล้วเนี่ย
เอายาวๆสิ
ฮะ
กดยาวๆสิแล้วก็ดับเครื่องให้ด้วยนะ
ยาวๆเลยเหรอ
โอ้พอ อ่ะ คนละไม้คนละมือเช็ครถค่ะ แซะดินแซะดินอัจจรบี ยังไม่พออีกนี่ จะจะเที่ยว
สามสิบใช่ไหม
สามสิบจุมั้งบ่สี่สิบบ่ บ่สี่สิบบ่
ให้สรอกดดีกว่าสรไปกดหน่อย
กดยังไงโต
เดี๋ยวสรกดแล้ว
นี่เดี๋ยววุฒิอยากให้สอรอกด กดอะไร แค่นี้พอยัง พอแล้วเดี๋ยวเขา พอแล้วเดี๋ยวเขาด่าค่ะ โอ้ มันตุ๊กตาไหม สงสงสง ฟังเสียงสง หลบควัน โอ้แหละเฮ้ยนี่ตุ๊กตา